มากินหมาเน่า ส่วนพญาอินทรีเนี่ยตัวไม่ใหญ่กว่านกอีแร้งฮะ ตัวขนาดพอๆกัน แต่เหนือกว่านกอีแร้งตรงกรงเล็บเนี่ย มีพลังมากกว่า จะงอยปากแหลมคมมากกว่า บิน ได้สูงกว่า ถ้ามาสตาร์ฟและอินทรีกับอีแร้งเนี่ยผมว่าความยิ่งใหญ่มันพอกันนะครับ แต่อุปนิสัยของอินทรีเนี่ยมันไม่กิน ของเน่า มันล่าสัตว์เป็นจะล่าหมาป่า ล่ากระรอก ล่ากระแต แม้แต่ลูกหมู บางครั้งมันโฉบเฉี่ยวเอาถึงเด็กนะครับ ถึงมนุษย์นะฮะที่